นี่ เออไหนมาให้พ่อดูสิโอเค เขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะแค่บาดแผลเล็กน้อย
แม่สวดมนต์สะกดใจว่าจะไม่ควักลูกตาลูกชายคนเล็กของตัวเอง
ไม่ ลูกชายข้ารู้ดีว่าไม่ควรพาเขาไปนอกปะการัง เราต้องโทษเขา
โอเคไปกันเถอะ
ไม่ นี่ไม่ใช่ความผิดอาวหนุ่ม ข้าเป็นคนต้องคิด อาวหนุ่มพยายามห้ามข้าแล้ว จริง
มาเถอะ
โลอา
ๆข้าขอโทษ
กลับเถอะ ข้าจะสอนเขาเอง
เป็นความจริงเหรอ
เอาหนุ่มเจ้าคิดอะไรของเจ้า
พ่อบอกให้เป็นเพื่อนกับเด็กพวกนี้ข้าก็พยายามแล้ว
พ่อไม่อยากจะฟัง
พ่อ
จะนำความอับอายมาให้ครอบครัว
ข้าไปได้ยัง
ถ้าก่อเรื่องอีกพ่อจะลงโทษอย่างหนักเข้าใจไหม
ครับผม เข้าใจชัดเจน
ไปได้
เจ้าไปไหนมา
ใช่ ทำไมเจ้าไม่ดูแลน้องชายของเจ้าล่ะ ขอโทษครับ
ทำไมเจ้าออกรับแทนข้า
เพราะข้าเข้าใจความรู้สึกของการเป็นลูกที่ไม่เอาฐาน
ข้าอยากอยู่ที่นั่นด้วย มหาสมุทรให้ของขวัญเจ้านะน้องรัก
ฝูงโทคูนยังไม่อพยพกลับมาและไม่มีโทคูนที่ไหนอยู่ตัวเดียว
ยกเว้นตัวนี้ เขามีครีบข้างหนึ่งหายไปเหลือเป็นตอกุดที่ด้านซ้าย
น่าสงสาร
พยาคาร มันคือพยาคารใครคือพยาคาร
มันเป็นโทคูนเลือดร้อน ถูกเนรเทศอยู่ตัวเดียว และครีบข้างหนึ่งหายไป
ว่ากันว่ามันเป็นนักฆ่า
ไม่จริง
มันเคยฆ่าชาวนาวี และโทคูนตัวอื่น ไม่ใช่ที่นี่ห่างออกไปทางใต้
ไม่ มันไม่ฆ่าใครหรอก
โลอา เจ้าโชคดีที่รอดมาได้
ข้าจะบอกให้นะมันช่วยชีวิตข้า มันเป็นเพื่อนข้า
น้องชายของข้า นักรบผู้ยิ่งใหญ่ผจญโทคูนเพชฌฆาตและรอดกลับมาเล่าได้อีก